RGB แบบ LAC โอ้โหเฉดสีคือ เยอะมากจริงๆ กว่าจะหมุนไปครบ สามร้อยหกสิบ นะครับ หรือว่า สามหมื่นหกพัน เฉดสีเนี่ย มันก็จะมีโทนย่อยอีกนะครับ ทำให้ความถี่นะเรื่องของเฉดสีเนี่ยมันจะมีมากขึ้นตัวไฟ RGBWW สังเกตดูนะครับว่าเวลาเราหมุนตัวโทนไฟเนี่ยมันจะแป๊บเดียวเองนะครับ มันก็จะหมดโทนของสีไฟและสีแดงข้ามไปสีเขียวเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ เป็น RGB แบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นั่นเองนะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูตัวไฟสีสีนะครับ หรือว่าไฟ อาร์ จี บี ของทาง Nanlite ซึ่งรุ่นเก่านะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เก่านะตัว RGBWW ตัวไฟ อาร์ จี บี ที่ใช้กันอยู่หลากหลายทั่วไปนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ของทาง Nanlite ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ามีตัวไฟ อาร์ จี บี ตัวใหม่ออกมาก็คือตัว Nanlite Forza หกสิบ ซี ตัวนี้นะครับ เป็น อาร์ จี บี แบบ แอล เอ ซี เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างตัวไฟ RGBWW นะครับกับตัวไฟ RGBLAC ว่ามันมีเฉดสีที่แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของกำลังวัตต์ เราจะมาดูเรื่องของเฉดสีเนี่ยทั้งคู่นี้มี สามหมื่นหกพัน เฉดสีเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น แอล เอ ซี ซึ่งมันจะมีเรื่องของการผสมสีเฉดสีที่ได้เยอะกว่าตัว RGBWW นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยมันเยอะกว่ากันมากน้อยแค่ไหน แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของสีจริงๆ ที่เราจะลองเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ระหว่าง แอล เอ ซี กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนตัวไฟ RGBWW นะครับ มันเป็นการผสมเม็ดสีเนี่ยห้าสีนะครับ ก็มีหลักๆเลยก็คือ Red นะครับ Green แล้วก็ Blue นะได้ อาร์ จี บี เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าสองตัวท้าย ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ จะเป็น White แล้วก็ Warm White นะครับ ที่เอามาผสมกัน ทำให้ตัวไฟ RGBWW นะครับ สามารถที่จะรวมเม็ดสีได้ถึง ห้า เม็ดสีนะครับ เวลาเราปรับเปลี่ยนสีเนี่ย เราก็จะได้เฉดสีที่มันมากกว่าตัว RGBW ตัวเดียวนะครับ อ่ะตอนนั้นจะมีแค่ Red Green Blue แล้วก็ White นะครับ แค่นั้นเอง Warm White ไม่มีสำหรับตัว RGBW นะครับ แต่พอมาเป็นตัวนี่ครับ Forza หกสิบ ซี ตัวนี้นะครับ เป็น อาร์ จี บี แบบ แอล เอ ซี นะ หลักๆเลยก็จะมี Red Green Blue อ่า อาร์ จี บี ได้แล้ว สาม สีนะครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีก สาม สีนะครับ ก็คือตัว Lime ก็คือสีแบบออกเขียวมะนาวอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว Amber ก็คือสีส้มอำพันนะครับ แล้วก็จะมีตัว Cyan ก็คือสีฟ้า อันนี้คือ หก เม็ดสีที่เขาสามารถรวมกันอยู่ในตัวไฟ RGBLAC นั่นเองนะครับ ทำให้มีการรวมเม็ดสีได้เยอะกว่าตัวไฟ RGB W W หรือว่า อาร์ จี บี แบบ W อย่างเดียวนะครับ อันเนี้ยมันจะรวมเม็ดสีทำให้เราได้เฉดสีได้เยอะกว่า อันนี้นะครับคือข้อแตกต่างระหว่างตัวไฟ RGBWW แล้วก็ตัวไฟ อาร์ จี บี แบบ แอล เอ ซี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันจริงๆเลยดีกว่าว่าตัวเฉดสีไหนนะครับ มันเยอะมากกว่าแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปลองดูของจริงกันเลยครับ ลองมาเปรียบเทียบกันให้ดูเลยนะครับ ระหว่างตัว RGBWW นะครับ แล้วก็ตัว แอล เอ ซี เนี่ยมันจะแตกต่างที่เฉดสีไหนกันบ้างนะครับ อ่ะ เราจะลองเปิดที่ตัว PowerTube สามสิบ ซี ก่อนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่เลขหนึ่งนะ ผมจะเปิดความแรงสักประมาณ ห้าสิบ เราไม่ได้มาวัดเรื่องของความแรง เราจะมาดูเรื่องของเฉดสีที่เขามีมาให้ เราจะเริ่มจาก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ่า ศูนย์ ศูนย์ นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ จะเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วเราก็จะไล่ขึ้นไปนะครับ แบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว อ่า แบบนี้นะครับ เราจะไล่ไปเรื่อยๆนะ เป็นโทนสีน้ำเงิน แล้วกลับมาที่ สามหกศูนย์ นะครับ มี สามหมื่นหกพัน เฉดสี เลขตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ โทนสีทั้งหมดก็จะมีแค่นี้ สังเกตดูนะครับ ว่าเวลาเราหมุนเปลี่ยนตัวโทนไฟเนี่ย มันจะแป๊บเดียวเองนะครับ มันก็จะหมดโทนของสีไฟละ สีแดงข้ามไปสีเขียวเนี่ย แป๊บเดียวเองนะครับ เห็นไหม สีแดงข้ามไปสีเขียว แป๊บเดียวเอง อ่า สีเขียวก็จะเป็นแบบ นี้เขียวผสมส้ม อ่า สีเขียว แบบนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัว Nanlite PowerTube สามสิบ ซี เป็น อาร์ จี บี แบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นั่นเองนะ แต่เรื่องของความตรงสีอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าถึงจะเป็นตัว RGBWW นะครับ สีเขามาความถี่น้อยกว่าตัว แอล เอ ซี นะครับ แต่ว่าเรื่องของความตรงสี ซี ไอ แล้วก็ ที แอล ซี ไอ นะครับ ค่อนข้างที่จะตรงอยู่แล้ว นี่ผมหมุนแป๊บเดียวก็หมดเฉดสีแล้วนะครับสำหรับตัว RGBWW นะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ โทนสีที่เขามีมาให้ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เรามาลองดูโทนสีของตัวไฟ Nanlite PowerTube หกสิบ ซี ตัวนี้บ้างนะครับ และนี่นะครับก็คือตัว Nanlite Forza หกสิบ ซี นะครับ เป็น Full Color เป็น อาร์ จี บี แบบ แอล เอ ซี นั่นเองนะครับ ก็มีการรวมเม็ดสีทั้งหมดเนี่ย หก สีนะครับ นอกจาก Red Green แล้วก็ Blue นะครับ ตัวนี้นะครับยังมีเพิ่มสีตัว Lime นะครับ หรือว่าสีเขียวมะนาว แล้วก็เป็น Amber สีส้มอำพันนะครับ แล้วก็จะมี Cyan สีฟ้านั่นเองนะ สามสีที่มีเพิ่มขึ้นมาจากตัวไฟ อาร์ จี บี ปกติทั่วไปนะ มาเดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ เราจะตั้งตรงนี้นะครับปุ๊บมาที่ ศูนย์ ศูนย์ เหมือนเดิมนะ แซด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ แล้วก็กำลังไฟ ผมปรับกำลังไฟไปที่ ห้าสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ไฟ อาร์ จี บี ละ คราวนี้เรามาลองดูเรื่องของเฉดสีกันนะครับ อันนี้คือ ศูนย์ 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 นะครับ คือสีแดงเหมือนกันเลย เหมือนกับตัวไฟ RGBWW เมื่อกี้ แต่ว่าเวลาผมเปลี่ยนโทนเนี่ย เห็นไหมว่าจากสีแดงไปสีเขียวนะครับ โทนสีเนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะกว่า จากแดงไปเขียวเนี่ยจะเริ่มมีสีเอ่อ amber มาแล้ว สีส้มอำพันนะครับ แบบนี้ นอกจากนั้นเราลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปึ๊บ เริ่มมีสีเขียว สีเขียว ก็จะมีสีเขียวมะนาวมานะครับ อ่า เป็นสีโทนสีเขียวที่แบบ เราอาจจะหาจากไฟตัว อาร์ จี บี ปกติทั่วไปไม่ได้นะครับ นี่แบบนี้ อ่า ตอนนี้ผมหมุนมาเรื่อยๆนะ กว่าจะข้ามแต่ละโทนสีเฉดสีนะครับ ถ้าสังเกตดูดีเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตัวไฟตัว Power Tube สามสิบ ซี เมื่อกี้นะครับ คือหมุนแป๊บเดียวเนี่ยก็หมดเฉดสีแล้ว แต่ว่าตัว RGBLAC ตรงนี้เราหมุนไปเลยครับ โห เฉดสีคือ เยอะมากจริงๆ พอรวมเป็น หก เม็ดสีนะครับ เห็นไหมว่า เนี่ย อย่างสีฟ้านะครับ สีฟ้าก็จะมีโทนฟ้าหลากหลาย เขียวก็มีโทนเขียวหลากหลายนะครับ ส้มไปแดงก็มีแบบโทนหลากหลายมากๆ นี่ กว่าจะหมุนไปครบ สามร้อยหกสิบ นะครับ หรือว่า สามหมื่นหกพัน เฉดสีเนี่ย มันก็จะมีโทนย่อยอีกนะครับ ทำให้ความถี่นะ เรื่องของเฉดสีเนี่ย มันจะมีมากขึ้นกว่าตัวไฟ อาร์ จี บี แบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู หรือว่า อาร์ จี บี แบบ W นั่นเองนะ ถ้าเกิดเราสังเกตดูเนี่ย ผมหมุนมาที่ สามร้อยหกสิบ เป็นที่เรียบร้อย แดงแป๊ดนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ลองหมุนใหม่ให้ดูอีกรอบนึง คือโทนสีกว่าจะข้ามแต่ละโทนสีเนี่ย คือความถี่สีแต่ละเฉดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะละเอียดจริงๆ เยอะจริงๆนะครับ สามารถที่จะปรับเทียบไฟ อาร์ จี บี ได้ตามที่เราต้องการเลย แบบเฉดสีบางทีเฉดสีเขียวมะนาว ส้มอำพันอะไรแบบนี้ มันไม่มีอยู่ในตัวไฟ RGBWW หรือว่า RGBW นะครับ อ่ะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ได้นะครับ เป็น อาร์ จี บี แบบ แอล เอ ซี ทำให้เราได้โทนสีที่มากขึ้น อ่ะ อันนี้ก็คือหลักๆของความแตกต่างนะครับ ของตัวไฟ อาร์ จี บี ทั้งสองแบบนะครับ RGBWW แล้วก็ RGBLAC งานระดับมืออาชีพรับงานถ่ายต่างๆ Music เอ็ม วี ถ่ายแบบแฟชั่นนะครับ ถ่าย product สินค้าตัวนี้เลยนะครับ จบแน่นอน มีหลากหลายเฉดสีให้เราเลือกเล่นนะครับ นอกจากเฉดสีที่เยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมีพวกเอฟเฟกต์ถึง สิบห้า แบบนะครับ มีพอร์ต ดี เอ็ม เอ็กซ์ ทำให้เราเชื่อมต่อกับพอร์ตส่วนกลางได้เลย เป็นงานพวกคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลย เป็นงานในสตูดิโองานถ่าย เอ็ม วี นะครับ มีไฟอย่างนี้หลายๆดวง ต้องการที่จะควบคุมก็ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ จบเลย อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ และนี่แหละครับคือสีที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างตัวไฟ RGBWW ของตัว Power Tube สามสิบ ซี ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวรวมเม็ดสีได้ ห้า เม็ดสีก็คือ Red Green Blue White แล้วก็ Warm White นะครับ ระหว่างตัวไฟ RGBWW นั่นเองนะครับ กับตัวนี้นะครับที่เป็นตัวไฟ อาร์ จี บี แบบ แอล เอ ซี นะ ก็มีการรวมเม็ดสีกันได้ถึง หก เม็ดสีนะ มี Red Green Blue นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Lime Amber แล้วก็ Cyan นั่นเอง หก สีนะครับทำให้ได้เฉดสีที่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยสำหรับคลิปหน้าเราจะมี product ตัวไหนของทาง Nanlite นะครับ มาเปรียบเทียบให้ได้ดูกันอีก ติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ